คุณแม่คือเป็นพยาบาล
คุณแม่เป็นพยาบาลครับผมแล้วก็ดูแลแผนกผู้ป่วยติดเชื้อที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม ก็เป็นหัวหน้าแผนกนะครับผมแล้วก็
เปิดออโต้เลย มองไม่เห็น
คุณแม่ตั้งแต่โควิดรอบที่แล้วคุณแม่ก็ลุยตลอดนะครับเพราะว่า4 ทุ่มเที่ยงคืนผู้ป่วยเข้าแม่ก็ต้องไปเช็คไปตรวจอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอมารอบนี้นะครับแม่ก็ทราบข่าวมาว่า ทางสาธารณสุขจังหวัดของกาฬสินธุ์นะครับผมก็ รับสมัครอาสาสมัครนะครับผมที่จะมาช่วยนะครับผมเป็นแบบว่านักรบเสื้อกราวอะไรครับมาคัดกรองแล้วก็มาช่วยดูแลทีมแพทย์ด้วย แล้วก็ได้รับอาสาสมัครมา7วันนะครับผมตั้งแต่วันที่25จนถึงวันที่31ครับผมแล้วก็จะมีทีมที่อยู่ต่อด้วยนะครับแต่คุณแม่อยู่แค่7วันครับผม ใช่ครับ
จริงๆที่ผ่านมาคุณแม่ได้ดูแลผู้ป่วยติดเชื้อ
มีครับมีครับก็ที่กาฬสินธุ์ตอนนั้นมีอยู่1รายนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับผมก็มาจากต่างประเทศมั้งครับ หรือว่าผมก็ไม่แน่ใจมันนานมากแล้วนะฮะหรือว่ามาจากสนามมวยจำไม่ได้ตอนนั้นนะฮะคุณแม่ก็เข้าไปเช็คอาการแล้วก็คุณแม่ก็จะมีความรู้เกี่ยวกับทางโควิดเยอะพอสมควรเพราะคุณแม่ก็มาอบรมตลอดนะครับเพราะว่าเป็นสายอาชีพของคุณแม่แล้วก็ หน้าที่ของคุณแม่ที่จะต้องไปบอกต่อกับชาวบ้านในการป้องกันหรือว่าบอกกับทีมแพทย์เวลาใส่ชุดใส่อะไรเงี้ยแล้วก็ตรวจเช็คอุปกรณ์ความพร้อมในการเข้าไปตรวจครับผม
จริงเราเป็นห่วงคุณแม่มาที่มาที่
มันเป็นพื้นที่สีแดงด้วยอะไรเงี้ย
พื้นที่สีแดงด้วย
ผมไม่ทราบมาก่อน คือ <laughs> ตอนแรกแม่บอกว่าน้องสาวผมบอกว่าแม่ถึงอยุธยาแล้วนะผมก็คิดว่าจะมาหาผมมาที่กรุงเทพ ผมก็เลยถามแม่แม่จะแม่มากรุงเทพกี่วันแม่บอกไม่ได้ไปอ้าวแม่ไปไหนอ่ะ ไปมหาชัยผมก็ตกใจ เอาแม่ไปทำไม อ๋อแม่มาแม่ก็เลยส่งมาให้ดูว่าเขามีอาสาสมัครมาจากสาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็โรงพยาบาลกาฬสินธุ์ก็ส่งตัวแทนมา2คนก็คือคุณแม่แล้วก็แพทย์อีกหนึ่งท่าน นะครับผมแล้วก็ ก็เลยตกใจนิดนึงว่าแบบแม่มาพื้นที่สีแดงแม่มาทำอะไรผมก็ถามแม่มาทำอะไร แม่ก็ไปช่วยเขา ตรวจไปช่วยทีมแพทย์ที่เขาอยู่ก่อนหน้านั้นอยู่แล้วที่เขาเป็นแบบว่าศูนย์เขาเรียกว่าที่ศูนย์ คัดกรองอะครับ แต่ละศูนย์แต่ละศูนย์นะครับ ก็แม่ก็มาช่วยเขา แล้วก็มาเป็นอาสาสมัครครับผมก็ตกใจเหมือนกันครับเพราะว่าคุณแม่ก็อายุเยอะแล้ว
จริงๆเป็นห่วง
ครับ
เป็นห่วงขนาดไหนบ้างตอนนี้
นะคะว่า ต้องให้แกดูแลตัวเองระมัดระวัง
ได้บอกเขาไหมว่าต้องดู
โอ้ที่บ้านเป็นห่วงมาก <laughs> ที่บ้านเป็นห่วงเช็คตลอดแม่อยู่ไหนแม่ทำอะไรแม่ใส่ชุดดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็อาการเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วอย่างเมื่อเช้าผมก็โทรไปหาคุณแม่แม่ก็ ว่าโอเคตอนนี้ก็ตรวจได้เยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยครับตอนนี้ก็ที่มหาชัยก็ยังเป็นแบบว่าพื้นที่สีแดงอยู่แล้วก็ อาจจะต้องดูว่าเขาจะ ผ่อนปลนเมื่อไหร่ในการดูแลเขตแต่ละเขตต่างๆนะครับแต่ว่าผมคิดว่า แม่บอกว่าน่าจะถึงประมาณสิ้นเดือนเลยอะไรเงี้ยครับ ครับแต่ก็เป็นห่วงแม่อยู่เพราะว่าแม่ ก็ อายุเยอะแล้วอะไรเงี้ยครับ ไม่ถึงชั่วโมงครับผมใช่ฮะเขาก็มีทีมดูแลของเขาอยู่อะไรเงี้ยครับ
จริงๆภูมิใจกับคุณแม่ ยอมที่จะเอาชีวิตตัวเองมาเสี่ยง
แต่เป็นฮีโร่เลยนะ
จริง
ใคร
จริงๆก็ดีใจนะครับดีใจที่คุณแม่เป็นฮีโร่สำหรับทุกๆคนสำหรับผู้ป่วยสำหรับคนที่ต้องการทีมแพทย์ไปช่วยเหลือนะครับผมแล้วก็ภูมิใจนะเป็นในฐานะลูกชายคนหนึ่งนะครับผมที่คุณแม่ก็แบบว่าถึงแม้ว่าอายุเยอะแล้วแต่คุณแม่ก็แบบลุยเต็มที่ผมก็ลุ้นให้คุณแม่เกษียณสักทีก็ไม่เกษียณสักทีมา10 ปีแล้ว ก็ยังไม่เกษียณคุณแม่บอกว่าชอบทำงานแล้วก็อยาก จะ ทำพยาบาลต่อไปเรื่อยๆทำหน้าที่พยาบาลต่อไปเรื่อยๆนะครับก็เป็นกำลังใจให้คุณแม่ครับและคุณแม่ก็ขอบคุณพี่ๆนักข่าวด้วยนะครับที่สนใจทำข่าวแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยครับผม
คุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วน้องเต๋า
น่าจะ57แล้วมั้งครับ
สุขภาพแข็งแรงดี
ก็มีช่วงที่ไม่แข็งแรงแล้วแต่ตอนนี้ก็แข็งแรงมากขึ้นแล้วครับใช่ครับ ครับ ประมาณนั้นครับ
คือทางสมุทรสาครเขาขาดกำลังคนก็เลยขอทีมอาสาไป แม่ได้เล่า
ใช่ครับ แม่ผมคิดว่า เขารับอาสาผมว่าเขาก็ต้องขาดบุคลากรเยอะเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ ผู้ป่วยก็เยอะมากนะครับอย่างที่เรารู้กันก็คือแม่บอกว่า วันหนึ่งก็หลักร้อย เกือบเกือบหลักพัน แล้วตอนนี้ก็ยังไปไม่หมดด้วยแม่ก็คิดว่าอาจจะต้องปิดตลาดปิดพื้นที่เพื่อที่จะต้อง ลุยตรวจเต็มที่อย่างเดียวครับแล้วก็ต้องรอผลด้วยแล้วก็ต้อง ดูแลคนป่วยด้วย อันนี้ก็จะมีหลายฝ่ายอะไรเงี้ยครับส่วนคุณแม่ผมก็จะเป็นฝ่ายดูแล คนแพทย์หน่วยแพทย์ที่ออกไปตรวจ ครับผม
อย่างคนที่จะไปเหมือนคลุกคลีกับผู้ป่วยอะไรเงี้ยส่วนมากไม่ค่อยได้กลับบ้านคุณแม่เคยเจอแบบอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้กลับบ้านนานแค่ไหนหรือว่าจะต้องอยู่โรงพยาบาลนานแค่ไหน
ตอนอยู่ที่กาฬสินธุ์ตอนนั้นคุณแม่ก็ไปกลับครับเพราะว่าคุณแม่อยู่คนเดียว
อ๋อ
ใช่ครับแต่ว่ามีคุณพ่อไปด้วยแต่ก็จะ แยกห้องนอนกันคุณพ่อก็กลับไปช่วยดูแลคุณแม่แต่พอเที่ยงคืน4 ทุ่มคนไข้มาตรวจ ก็ต้องออกไปดูใช่ครับก็ช่วงนั้นก็ทำงานหนักเหมือนกันทีมแพทย์ที่โรงพยาบาลก็หนักไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันนะครับบางทีคุณแม่กลับตี 3ตี 4ก็มีครับ
น้องเต๋าบอกเสร็จหน้าที่ที่สมุทรสาคร31ใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นต้องกักตัวอะไรไหมคะคุณแม่
ใช่ครับ กักตัว 14 วันครับ กักตัว 14 วัน
คุณแม่จะ
ก่อนที่จะออกมาทำงานได้ปกติ ก่อนที่จะกลับไปทำงานที่โรงพยาบาลได้ก็ต้องกักตัวอยู่ที่บ้านก่อน 14 วันครับ
หมายถึงบ้านของคุณแม่
ใช่ครับที่กาฬสินธุ์ครับ ใช่ครับ ครับ
อยากบอกอะไรกับ พี่ๆทีมงานพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์อะไรอย่างนี้ไหมคะ
ครับพี่ๆก็บอกคุณแม่ว่าอยากจะถ่ายรูปกับน้องเต๋า บอกว่าได้มาทำงานกับแม่ดาราเขาก็ดีใจ <laughs> อย่างว่าอยากเจอน้องเต๋าแต่แม่ก็บอกว่าแม่บอกว่าเดินทางไปไม่ได้สมุทรสาคร ก็ เดี๋ยวกักตัว 14 วันเสร็จเดี๋ยวไปกลับไปถ่ายรูปด้วยนะครับที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทีมแพทย์จากทั่วประเทศไทยเลยครับที่ ทำหน้าที่นะครับเป็นนักรบนะครับผมที่จะช่วยให้โควิด -19 นะครับผมหมดไปจากประเทศไทยนะครับผมแล้วคุณแม่ก็ฝากบอกทุกๆคนด้วยว่าให้ระมัดระวังตัวนะครับผมแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดแบบว่า อาจจะไม่ปล่อยปละละเลยนะครับเราต้องมีหน้าที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันแบบว่าต้องดูแลตัวเองให้ดีก่อนอะไรครับอย่าเพิ่งไป แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่า
ไม่ประมาท
ไม่ประมาทครับผมไม่ประมาทในช่วงนี้เพราะว่ามันไปไวมากครับผมครับ
ค่ะเราผลกระทบอะไรยังไงไหมคะ
อ๋อเยอะมากครับ อีเวนต์โดน cancel ตั้งแต่ปีใหม่เลยครับผมแต่ก็ต้องทำครับเพราะว่าจะต้องให้โควิดหายก่อนเราถึงกลับมาทำงานได้ปกติแต่ช่วงนี้ก็ยังดีครับยังมีซิทคอมให้ถ่ายอยู่แล้วก็เราก็ทำคอนเทนต์ออนไลน์ไปแล้วก็ ทำอะไรเท่าที่ทำได้ก่อนในสื่อออนไลน์ในทางที่แบบว่า ทำได้แต่อีเวนต์ก็ยังไม่มีนะครับ
ช่วงนี้ก็จะไม่ไปในพื้นที่เสี่ยงที่ชุมชนงานปาร์ตี้อะไร
บอกไม่แล้ว <laughs> ช่วงนี้ไม่คงไม่ไปครับก็คงต้องดูแลตัวเองครับไม่งั้นเดี๋ยวคน ทีมงานก็จะเดือดร้อนกันนะครับทั้งทีมงานทั้งทีมละครครับ
ทีนี้พอเป็นดารามันต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษยังไงนะคะเพราะว่าด้วยความที่ต้องเจอคนเยอะๆในการไปทำงานแต่ละครั้งแต่ละที่เลย
ใช่ครับมันก็เป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันอย่างบางคนเรา ไปกินข้าวอย่างเงี้ยบางคนก็อยากจะถ่ายรูปด้วยอะไรเงี้ยบางทีเราก็ต้องใส่แมสใส่อะไรอย่างงี้เพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าถ้าบางทีคนที่แบบ ใกล้ชิดอย่างกองละครเขามีการตรวจเช็คอยู่แล้วเราก็โอเคมีมาตรการประมาณหนึ่งแต่ว่าเราก็ต้องเป็นตัวอย่าง ก่อนนะครับเพราะเป็นอะไรพลาดขึ้นมาก็อยู่หน้าสื่อมันก็จะเป็นเรื่องที่ไม่ดี ครับ
มีขอคำแนะนำจากคุณแม่หรือคุณแม่ให้คำแนะนำเราเป็นพิเศษยังไงบ้างครับ
คุณแม่ก็บอกว่า ไม่ต้องออกไปข้างนอกเยอะไปเท่าที่จำเป็นแล้วก็อย่ารวมตัวกันเยอะ งดกินหมูกระทะก่อน อะไรประมาณนี้ครับใช่ฮะ
เมื่อกี้ซิทคอมมันเหมือนมีเรื่องราวเกี่ยวกับโควิดด้วยน้องเต๋ามันเป็นความพยายามสื่อสารอะไรยังไงบ้างตอนใหม่อะไรเงี้ยที่มันเชื่อมสถานการณ์
ซิทคอมใช่ไหมครับก็สะท้อนเกี่ยวกับ สังคมปัจจุบันอยู่แล้วครับให้ทันกระแสอยู่แล้วก็จะมีเรื่องโควิดด้วยเรื่องการเรียนการสอนด้วยครับ ก็รอติดตามได้ครับผมก็จะมีข้อคิดนะครับสำหรับหลายๆคนนะครับผมก็น่าจะสนุกครับผม ครับ
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ